การพัฒนาราษฎรในพื้นที่ให้เข้มแข็งและมีส่วนร่วมรักษาอธิปไตยของชาติอย่างเป็นระบบเป็นแนวทางตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริไว้ พื้นที่บ้านดอยผักกูดตำบลเวียงเหนืออำเภอปายและบ้านอาโจตำบลนาปูป้อมอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอีกหนึ่งในหลายพื้นที่ที่ดำเนินการตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดทำเป็นหมู่บ้านยามชายแดนโดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปรังวัดวางผังแบ่งแปลงที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและการเกษตรตลอดจนดำเนินการจัดสร้างทางสัญจรและแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้แก่ชุมชน โดยมุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นควรอย่างยิ่งที่ทุกคนในชุมชนจะต้องช่วยกันดูแลและพัฒนาให้ยั่งยืนเพื่อสร้างเสริมความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน สนับสนุนโดยกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย